สวัสดีครับพี่น้องอีหยังนี่ครับโอ้โห อหยังวะเส้นบะหมี่น้ำใสว่าซ่านโอ้มีมีฮาลาลนะพี่น้อง ไม่ธรรมดานะครับมามารุ่นนี้ บะหมี่ โอ้ครับลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ครับบะหมี่นะครับน้ำใสว่าซั่น แต่ว่าเราบ่มีลูกชิ้นเนาะ <laughs> โอ้ยบ่มีลูกชิ้นคือเขาโอ้เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเรา ดัดแปลงมาใส่ปอดกันแล้วกันพี่น้อง นะค่อยจะข้าวเลยครับพี่น้อง โอ้สองห่อเลยพี่น้องสองห่อเลยเอาจัดไป ครับผมแป๊บหนึ่งครับฉีกมามาก่อน ฉีกมามาแล้วก็จะเป็นซองอย่างสีแล้วพี่น้องโอ้สีโอ้สีเขียวป่ะเนี่ย มาป่ะนี่ มาเติมน้ำเราครับมาปัดเข้าไปสองห่อโอ้โหครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ จักกี่ห่อยังบ่ฮู้อ่านบ่ออก ครับถ้าเบิ่ง สิแซ่บปานใดปรุงกันพี่น้องแป๊บหนึ่งครับ ผมก็สิยินน้ำออกก่อนเนาะครับเนาะเอาน้ำออกแล้วครับผมเดี๋ยวไปใส่ปอดกันครับผม นี่ครับต้มปอดร้อนๆเลยพี่น้อง ว้าวปอดร้อนๆพี่น้องนะครับนัวๆเลยพี่น้องนี่ครับโอ้นัวๆเลยครับ ปอดนัวๆเลยครับ มานี่ครับผมปอดนัวๆเลยครับ ปอดนัวๆเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับใส่ขอใส่ปอดก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อครับเอากระติตักน้ำอันนี้ก็เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับบะหมี่ข้างล่างครับอันนี้เราจะตักน้ำซุป ของต้มปอดนะครับผมนี่ครับ ราดเลยพี่น้องนี่ครับ เป็นมาม่า กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็น้ำข้นๆใส่ไปเลยครับ นะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ ครับโอ้ครับผม สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ต้มปอดว่าบะหมี่ปอดนะครับ นี่ครับ อยู่อีกแรงนี่เลยพี่น้อง ได้มะนาวมาหนึ่งลูกนะครับนี่นะครับ บีบเลยครับผมนี่ครับจวดเลยพี่น้อง นี่ครับ ชิบนี่บะหมี่ปอด หมูนะครับ เรียบร้อยครับผม สองห่อปอดอีกนะครับ นี่ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับ บะหมี่ปอดไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับผมแซ่บๆยั่วๆน้ำลายบ่ มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันบัดทีนี้เฮา มาครับครับแซ่บกันว่าบัดนี้ เออมานี่ครับ เด้อ กินกันพี่น้อง ปอดนะครับปอดโอ้ครับ คนครับพี่น้อง ชงสักหน่อยนะครับให้พริกเข้ากันก่อน ตอนนี้ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเองครับพี่น้อง ก็เรามีต้มปอดพี่น้องครับต้มปอดครับนี่แหละ บะหมี่ถุงสำเร็จรูปต้มปอดพี่น้อง อือหือ อืมครับ อืม ห่อนครับพี่น้องห่อน ไปกินกับปอดปอด ปอดมันละอุได้พี่น้องข้างในจะไป ปาดใส่ปุ๊บโอ้บ่อะไรเลยครับ โอ้โหโอ้โห ปอดเนี่ยก็ข้างในละอุนะครับพี่น้องละอุนะ ต้มใหม่ๆอย่าไป หลงเคี้ยวนะครับฟันหลุดได้ง่ายพี่น้องเลย ถ้าหลงเคี้ยวแบบนี้นะครับ สดน้ำพี่น้อง อืม เพราะน้ำซุปปอดเราพอดีแล้วนะครับไม่ต้องใส่น้ำปลา เอาแค่พริก กับมะนาวลงนะครับ พอแล้ว อืม เปิดร้านได้เลยพี่น้อง บะหมี่ต้มปอดเนาะ ขาดกระเทียมเจียวพี่น้อง อืม รสชาติพริก พริกสดนะพี่น้อง กับมะนาวแล้วก็ มะนาว กับพริกสดมันก็จะหอมเข้ากันมันจะตัดกันตัดคาวไม่มีคาวนะพี่น้องมันจะเป็นข้าวเดียวเลยพี่น้อง รสชาติของปอด ที่เราหั่นเป็นชิ้นนะครับพี่น้อง มันก็จะเข้า <coughs> ตัวปอดที่เราต้มนี่คือปรุงรสไว้เรียบร้อยนะครับจะไม่เค็มนะพอดีนะครับถ้าจิ้มกับน้ำพริกป่นนะครับเอาน้ำพริกป่น แล้วก็บีบมะนาวใส่ นะครับ มะนาวใส่แล้วก็น้ำปลาลงนิดนึง น้ำเปล่าด้วยนิดนึงครับใส่พอดีเลย เป็นกับแกล้มอย่างดีครับพี่น้อง เปลี่ยนจากเป็นข้าวมาเป็นบะหมี่นะครับเลย ปกติกินกับข้าวสวยกับข้าวเหนียวนะครับ เป็นกับข้าวแต่มากินหมี่นะครับ อืม เผ็ดเลยพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเพราะเราใส่พริกเยอะเกินไปนะครับเป็นลูกโดดแล้วมาหั่นเนาะก็รสชาติ อืม สองห่อ กินไม่หมดนะพี่น้องสองห่อนะ เพราะว่ามันเยอะ ต้มปอดต้องกินไปเรื่อยนะพี่น้องรีบไม่ได้ครับเพราะมันร้อน อืม โอ้ อืม อืม อร่อยครับอร่อย นี่ครับปอดต้มปอดครับผม อืม ร้อนพี่น้อง กินบนนี้ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วพี่น้องเลยถ้วยนี้ โอเคครับกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้เผ็ดนะครับแซ่บแต่ต้องกินให้หมดครับพี่น้องถ้าปล่อยให้เย็นแล้วกินไม่อร่อยครับ ค่อยๆกินครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้ก็เมนูนี้นะครับผมสวัสดีครับผมเช้า วันจันทร์เนาะ อ่ะ ครับแค่นี้ก่อนครับฮอด สวัสดีครับ